คิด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 สนุก สนุกคิด มาฟังมาอ่านมาดู ถ้าอยากจะรู้ ก็ต้องคิด นั้นเสียงอะไรพวกเราลองฟัง ฟังแล้วก็ต้องคิด หนังสืออะไรพวกเราลองอ่าน อ่านแล้วก็ต้องคิด ใครทำอะไรพวกเราลองดู ดูแล้วก็ต้องคิด ได้ฟังได้อ่านได้ดู ได้รู้และได้คิด ได้ฟังได้อ่านได้ดู ได้รู้และได้คิด คิด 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 คิดสนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิด คิดสนุก สนุกคิด คิดสนุก สนุกคิด คิดสนุก
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่และน้องๆที่น่ารักทุกๆคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดสนุก ได้เวลามาสนุกด้วยกันกับพี่ฟอนและสมาชิกคิดสนุกแล้วค่ะ น้องๆคะวันนี้มีการ์ตูนสนุกๆมารอน้องๆหลายเรื่องเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ในช่วงศิลปะสนุกๆพี่ฟอนจะมาชวนน้องๆวาดรูป โดยเริ่มต้นวาดจากตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว ดับเบิลยู นั่นเองค่ะ ติดตามชมและวาดรูปไปพร้อมๆกันกับพี่ฟอนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ผู้ประกาศรายการเขามาทำหน้าที่แล้วค่ะ พวกเราไปติดตามชมด้วยกันนะคะ ว่าวันนี้ใครจะมาประกาศรายการ และที่สำคัญเขารายงานตัวจากที่ไหนนะ
สวัสดีค่ะ น้องปันปันค่ะ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลขสองเจ็ดหกค่ะ วันนี้รายงานตัวจากอำเภอเมืองสมุทรปราการค่ะ วันนี้รับหน้าที่เป็นผู้ประกาศรายการค่ะ ต่อไปเพื่อนๆจะได้รับชมการ์ตูนสนุกๆจากไทยพีบีเอสค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปชมด้วยกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุนันท์ประเสริฐศรี ชื่อเล่นชื่อน้องไจ๋ไจ๋ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลขหกค่ะ วันนี้รายงานตัวจากอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะ ประกาศรายการค่ะ รายการต่อไปเพื่อนๆจะได้รับชมการ์ตูนสนุกๆจากไทยพีบีเอสพร้อมกันไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปสนุกด้วยกันเลยค่ะ ไปเลย บ๊ายบาย ไปสนุกกันเถอะ
ได้เวลามาบริหารสมองกันแล้วค่ะ เกมในวันนี้ก็คือเกมเงาเงาเงา วิธีการเล่นก็คือเราจะต้องจับคู่เงาที่ถูกต้องให้ได้ในเวลาเพียง สิบ วินาที ถ้าพร้อมแล้วมาบริหารสมองด้วยกันเลย และเงาที่ถูกต้องในวันนี้ก็คือเงาที่สี่ค่ะ ขอปรบมือให้คนเก่งในวันนี้ดังๆเลย และตอนนี้นะคะก็ได้เวลาที่เราจะมาสนุกด้วยกันกับช่วงศิลปะสนุกสนุกกับพี่ฟอนค่ะ วันนี้พี่ฟอนจะมาชวนน้องๆให้มาพับกระดาษแปลงร่างกระดาษเป็นรูปอะไรน้องๆต้องติดตามชมกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้กันค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีนี่เลย พระเอกของเรากระดาษที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านทุกด้านยาวเท่ากันและมุมทุกมุมเป็นมุมฉากนั่นเองค่ะ วันนี้ขอใช้สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีสีเข้มๆหน่อยนะคะ น้ำตาล ดำ เทาเข้ม หรือว่าม่วงเข้มได้หมดเลยนะคะ กระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีเข้ม อุปกรณ์อย่างที่สองคือ กรรไกรค่ะ แล้วก็ดินสอหรือปากกาเมจิกก็ได้นะคะ และอย่างสุดท้ายก็คือกาวค่ะน้องๆทางบ้านเตรียมอุปกรณ์ทั้งสี่อย่างนี้ให้พร้อมแล้วเรามาพับกระดาษไปพร้อมๆกันเลยค่ะ และแน่นอนพี่ฟอนไม่พับกระดาษคนเดียวแน่นอน พี่ฟอนจะต้องมีสมาชิกที่สนุกที่มาพับไปพร้อมๆกันกับพี่ฟอน วันนี้จะมีใครบ้างนะ สวัสดีค่ะน้องๆ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ พร้อมจะมาพับกระดาษกับพี่ฟอนแล้วหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค อุปกรณ์เรามีสี่อย่างนี้นะ ทวนอีกรอบ กระดาษ กรรไกร ดินสอหรือปากกาเมจิก แล้วก็กาว อุปกรณ์พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มพับไปพร้อมๆกันเลยค่ะ น้องๆทางบ้านคะ มาพับไปพร้อมๆกันเลย เราจะใช้กระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เอาด้านที่เราอยากให้ออกสีเนี่ย พลิกให้ไปอยู่ด้านหลัง แล้วเอาด้านที่เราไม่อยากให้ออกสีอยู่ด้านหน้าแบบนี้ แล้วเราก็พับครึ่งในแนวทแยงมุมแบบนี้ค่ะ เอามุมมาเจอมุมแบบนี้นะคะ ใช้มือหนึ่งพยุงไว้ จับให้มันตรงเนาะ แล้วก็อีกมือหนึ่งกรีดค่ะ แบบนี้ โอเค พยายามให้ตรงที่สุดเท่าที่จะตรงได้นะคะ โอเค แบบนี้ อ่า แล้วเราก็จะพับส่วนเส้นตรงเนี่ยให้ลงมาข้างล่าง ให้มีความหนาประมาณ สามเซนค่ะน้องๆ แต่กะด้วยสายตาได้เลยนะ แล้วก็รีดให้เรียบค่ะ น้องๆบางคนอาจจะไม่มีแรงในการรีดให้กระดาษเรียบแบบนี้ เราอาจจะใช้แท่งกาวเนี่ยช่วยรีดแบบนี้ก็ได้ มันก็จะเรียบยิ่งขึ้น ตอนนี้นะคะ กระดาษที่เราได้ก็จะรูปร่างคล้ายกับ
เรือเลยค่ะเรือ
เรือค่ะ ได้กันไหมคะน้องๆ
ได้ค่ะตอน
โอเค พอได้แล้วนะคะ เราจะหยิบสองมุมนี้แบบนี้ หยิบตรงกลางนะ เอานิ้วโป้งช่วยพยุง แล้วหยิบตรงกลางนี้มาเจอกัน มาเจอกันแบบทะแยงทะแยงแบบนี้นะ อันเนี้ยเราจะต้องใช้กะเอานะคะ เราจะไม่มีกฎเกณฑ์ชัด เราจะพยุงมาเจอกันตรงกลางแบบนี้ สิ่งที่น้องๆจะเห็นคือสามเหลี่ยมตรงกลางนี้กับสี่เหลี่ยมที่เป็นรูปเหมือนว่าวนะคะ แบบนี้ เห็นไหม เอามาเจอตรงกลาง แล้วก็ใช้นิ้วหนึ่งกดไว้ และมือที่เหลือเนี่ยรีด อ่า รีดคร่าวๆก่อนแบบนี้ และแน่นอนค่ะ ใช้ตัวช่วย นี่ พอรีดได้แบบนี้แล้ว มันก็จะเปิดปิดได้แบบนี้ใช่ไหมคะ ได้กันไหม
ใช่ครับ
ลองเช็คซิ เปิดปิดได้แบบนี้หรือเปล่า
ได้ค่ะ
โอเค ถ้าเปิดปิดได้แบบนี้แล้ว คราวนี้นะคะ เราจะดึงกลับไป ยากนิดนึงนะขั้นตอนนี้ เราจะให้ เส้นนี้กับเส้นนี้เนี่ยมันขนานกันที่สุด เท่าที่เราจะทำได้ แล้วก็ กดให้กระดาษเรียบค่ะ ใช้สันกาวช่วยรีดเลย ทำสองข้างเหมือนกันเลยค่ะน้องๆ ดึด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  ดึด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 โอเค
นี่ค่ะ
นี่นะ โอเค และสิ่งที่เราจะได้จะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ น้องๆได้กันหรือยัง
ได้
ได้แล้วครับ
ดูอีกทีนึงนะคะ เราพับมาแบบนี้ก่อนใช่ไหม แล้วเราก็ค่อยๆพับกลับมา แบบนี้ โอเคนะคะ
โอเคค่ะ
พอได้แบบนี้แล้วคราวนี้นะคะ เราจะตัดกันค่ะ ใช้กรรไกรตัดนะ อันนี้ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะ น้องๆจัดกระดาษให้อยู่ในแนวนี้นะ แล้วเห็นเส้นสองเส้นนี้ไหมคะ มันจะมีสามเหลี่ยมเล็กๆสองอันตรงนี้ เราจะตัดมุมนี้กับมุมนี้แบบนี้ค่ะ หยิบกระดาษขึ้นมานะคะ แล้วก็สองฉับเท่านั้น หนึ่งฉับ แล้วก็อีกฉับหนึ่ง สองฉับ แค่นี้เอง ตัดแค่นี้นะคะ แล้วเราก็พับ พับลงมาแบบนี้ อ่ะ ใช้กาวช่วยรีดหน่อย แบบนี้ค่ะ และเพื่อให้สิ่งที่เราพับอยู่เนี่ยยิ่งแข็งแรง เราจะทากาวไปด้วย ทากาวตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย อ่า แล้วเราก็พับลงมาอีกที ใช้แท่งกาวนี่แหละ ช่วยรีดให้มันเรียบๆอีก กระดาษอย่าดื้อนะ อืม รีดให้เรียบขั้นสุดท้าย และสิ่งที่เราพับกันในวันนี้ก็คือ ก็คืออะไรคะน้องๆ
ค้างคาวค่ะ
ค้างคาวค่ะ เอ๊ะแต่ค้างคาวเนี่ยยังไม่มีหน้าตาเลย เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ดินสอหรือปากกาเมจิกในการเติมหน้าตาของค้างคาวเราค่ะ เราก็จะเติมตาเนาะ ตาขอดุๆหน่อย เป็นเส้น เฉียงๆ เป็นสามเหลี่ยมสอบๆหน่อยเนาะ สามเหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็ปากก็มีเขี้ยวนิดนึง อ่า สองฝั่ง มีคิ้วหน่อย แล้วก็มีหูด้านในของค้างคาว นี่ค่ะ ได้แล้ว ค้างคาว นี่บินได้ด้วยนะ ชุบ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 ไหนขอดูค้างคาวของน้องๆสมาชิกคิดสนุกหน่อยค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง
นี่ค่ะพี่ฟอนน่ารักไหมคะ
โอ้โห ค้างคาวน่ารักทุกตัวเลยแอบน่ากลัวนิดๆด้วยนะเนี่ย ขอบคุณน้องๆสมาชิกคิดสนุกทุกๆคนเลยค่ะ ที่มาพับกระดาษกับพี่ฟ้อนในวันนี้ แล้ววันหลังเรามาพับกระดาษด้วยกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
น้องๆทางบ้านคะ ค้างคาวของน้องๆทางบ้าน น่ารักบินได้แบบค้างคาวของพวกเราหรือเปล่าคะ ถ้าน้องๆอยากจะมาพับกระดาษไปพร้อมๆกับพี่ฟอนน้องๆสามารถติดตามข่าวสารได้ที่นี่เลยค่ะ Facebook Fanpage คิดสนุกค่ะ พี่ฟอนรอพับกระดาษกับน้องๆทุกๆคนอยู่นะคะ และตอนนี้นะคะ สมาชิกคิดสนุกประจำวันก็มารอพวกเราแล้ว เขาจะเป็นใครและมาจากที่ไหน เราไปพบกับเขาด้วยกันเลยค่ะ
สวัสดีครับภูมิครับ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลขสามร้อยหกสิบห้าครับ วันนี้ผมจะมาวาดรูปสไปโนซอรัสนั่นเองครับ เป็นสัตว์กินเนื้อที่ใหญ่ที่สุดสุดครับ ความจริงไม่ใช่ทีเล็กนะครับ แต่เป็นสไปโนซอรัสนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะวาดตามมันก่อนนะครับ และสไปโนซอรัสก็จะชอบกินปลามากๆเลยครับ พวกนี้ปากเหมือนจระเข้มากเลยครับ และพวกนี้ก็มีฟันแหลมด้วยนะครับ ฟันของสไปโนซอรัสไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ แล้วผมก็จะวาดมือมันนะครับ เอาไว้จับปลา แล้วก็เท้าครับ ต่อไปเราก็จะวาดหางมันครับ และนี่คือภาพวาดสไปโนของผมครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกภูมิหมายเลขสามหกห้ามากๆเลยค่ะ ศิลปะของฉัน ศิลปะของน้องภูมิเนี่ยเป็นการวาดรูปสิ่งที่เราชอบ ซึ่งก็คือไดโนเสาร์นั่นเอง น้องๆคะ ถ้าน้องๆคนไหนกำลังเริ่มฝึกทำงานศิลปะนะคะ พี่ฟ้อนอยากให้น้องๆเริ่มจากการวาดสิ่งที่เราชอบ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่เราชอบ ของเล่นที่เราชอบ สถานที่ที่เราชอบ เริ่มจากสิ่งที่เราชอบก่อน อะไรๆก็จะง่ายขึ้น แล้วก็สนุกขึ้นด้วยค่ะ และถ้าน้องๆคนไหนอยากมาเป็นสมาชิกคิดสนุกเหมือนกับสมาชิกคิดสนุกภูมินะคะ น้องๆสามารถส่งคลิปวิดีโอหรือเขียนจดหมายมาได้ตามที่อยู่ดังนี้เลยค่ะ ส่งคลิปวิดีโอได้ที่ Facebook Fanpage คิดสนุกค่ะ ส่งจดหมายได้ที่รายการคิดสนุก สถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส หนึ่งสี่ห้า ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงตลาดบางเขน เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของรายการคิดสนุกแล้วค่ะ แต่พวกเราจะกลับมาสนุกกันใหม่ที่นี่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเย็นๆ เวลาดีๆแบบนี้ วันนี้พี่ฟ้อนต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ